กินข้าวกินปลาให้เรียบร้อยนะครับสิงห์อีสาน กินข้าวกินปลาให้เรียบร้อยเดี๋ยวรอผู้บรรยายเรียกกันลงเรือกันเนาะนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับจะได้กลับสู่ภูมิลำเนาด้วยไม่มืดไปค่ำ รอบสองน่าจะไปเจอกับพญาพึ่งหลวงครับสนุกครับ เอิร์ธออกมาแล้วออกมาแล้วครับออกมาแล้วครับคู่นี้เป็นการพายคู่สุดท้ายของรอบแรกระหว่างเรือเจ้าพ่อคำแดงในร่องน้ำที่สองฝั่งนู้นจะพบกับเจ้าหัวและวงอยู่ร่องน้ำที่หนึ่งฝั่งนี้ครับร่องน้ำแดงเอาละครับเปิดหัวเปิดหัวกันมาแล้วครับดูซิว่าใครจะอยู่ใครจะไปครับระหว่างเจ้าพ่อคำแดงในร่องน้ำที่สองเจ้าพ่อคำแดงของเท้าคำใสอินทวงศ์ครับในเมื่อเจอเลยดีเจ้าหัวละวงเจ้าหัวละวงเลยดีเจ้าบ้านน้ำเงียบเมืองปากสันแขวงบริคำใสสปปลาวทั้งทั้งที่แต่ไม่ทันด้วยกันคู่แต่ก็พายกันเต็มฝีมือก็พายกันเพื่อให้รู้ว่าใครจะแน่ว่าใครครับในเมื่อเจ้าวรวงเจ้าวรวงเจ้าวรวงทำท่าจะได้ตามเลยเจ้าพ่อคำแดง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 ทำท่าจะหนีทำท่าจะหนีครับเรือดีเรือดีไม่ทำอะไรจากบ้านกวยอุดมเมืองปากสันแขวงบริคำใสไล่บนไล่พี่ต่างคนต่างใสต่างคนต่างซัดอัดกันขึ้นมาอัดกันขึ้นมาอัดกันขึ้นมาดูซิว่าเจ้าวรวงจะตามเรือดีในน้ำเจ้าพ่อคำแดงเจ้าพ่อคำแดงทันหรือไม่ทัน
ทันไม่ทันไม่รู้ระยะทางที่ผ่านมายังวัดอะไรไม่ได้จะมองตามสายตาหัวเรือหัวเรือยังเสมอเสมอกันมาแต่เรือมองไปเห็นร่องน้ำที่สองฝั่งกระโน้นทีมงานเจ้าพ่อคำแดงดูท่าดูทีจะเหลื่อมล้ำนำมาไม่มากไปไม้ไม่มากไปไม้ที่จะให้ทีมงานของเจ้าวรวงนั้นที่จะให้ทีมงานของเจ้าวรวงนั้นไล่ขยี้ตีตื้นขึ้นมาได้จะให้ทีมงานเจ้าวรวงขยี้ตีตื้นขึ้นมาได้ดูซิว่าทีมงานเจ้าวรวงจะขยี้ตีตื้นขึ้นมาได้หรือไม่เจ้าพ่อคำแดงหนีเจ้าพ่อคำแดงหนีดูซิว่าจะหนีหนีไม่มากไปไม้ระยะนี้อันตรายอันตรายบอกได้เลยว่าระยะนี้เขาเรียกว่าระยะฉักกันระยะฉักกันระยะฉักกันดูซิว่าจะฉักกันจะฉักกันแหลกลานหรือไม่มองตามสายตาเจ้าพ่อคำแดงเจ้าพ่อคำแดงหัวผายท้ายเปิดระเบิดน้ำผายระเบิดน้ำท้ายเปิดหนึ่งเปิดสองเปิดสามเจ้าพ่อคำแดงหัวผายท้ายเปิดระเบิดเถิดเถิด
ว่าแล้วสามร้อยเมตรสุดท้ายทั้งคู่นั้นพายมายังไม่เห็นแต้มเอาเลยเว้ยพายไปพายมาเที่ยวนี้อยากจะได้แต้มถ้าตามภาคกลางนั้นน่าจะสามแต้มถ้าทางอีสานก็น่าจะหนึ่งแต้มใครยังกินไข่อยู่เว้ยเอาเลยเว้ยว่าแล้วหนึ่งแต้มจะเป็นของใครหนึ่งแต้มจะเป็นของใครเพราะพายมาตั้งเช้ายังสะกดคำว่าชนะไม่เป็นแต่เที่ยวนี้อยากจะสะกดคำว่าชนะสักลำหนึ่งดูทุในน้ำจะพอคำแดงเรือแดงๆเสื้อแดงๆหัวโขนแดงๆตีแรงแสงนำขึ้นมาเอาเลยเจ้าหัวหลวงเจ้าหัวจะหมดไม่หมดกลายเป็นเรือมันซะเลยกลายเป็นเรือถูกคู่มวยถูกเขียงเอาลูกเจียงถูกบอลถ้าเป็นสาวก็หนุ่มกอดกันกลมมองเลยเว้ยไล่เบียดขึ้นมาเจ้าลงไล่บี้เจ้าลงไล่บี้ไล่ขยี้เลยเว้ย
เอาละครับโดกระเสื้อใครจะปกผีมาเต้นระบำครับดูตามสายตาจะบอกคำแดงยังตีแรงแสงมาเจ้าวรวงวรวงไล่ตามขึ้นมาวรวงจะแสงขึ้นมาวรวงจะแสงวรวง
จะแสง
วรวง
จะ
วละวงวละวง
จะแซง จะแซง
วละวง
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 จะแซง
วละวงวละวง
จะแซง จะแซง
วละวง
จะแซง
วละวง
จะแซง
วละวง
จะแซง
โอ้โห
พอแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
แซงได้ไม่ได้
เอ้า รอผลการตัดสินจากคณะกรรมการสักครู่เดียวครับแม่ตาแจ้งตาแจ้ง หายง่วงนะ ผลการตัดสินครับ ตัดสินทันทีเรือที่อยู่ร่องน้ำน้ำเงินร่องน้ำที่สองฝั่งนู้นเจ้าพ่อคำแดงเป็นเรือชนะ เจ้าพ่อคำแดงเป็นเรือชนะครับ พี่น้อง
สงสัยได้แรงเชียร์ฝั่งนู้นนะดิ กงกองเชียร์พอดีแล้วเจ้าพ่อคำแดง กงกองเชียร์พอดีแล้วเจ้าพ่อคำ